ว้าทุกคน วันนี้มาดูสัตว์หิมพานต์หัวงูกันเถอะพูดถึงหัวงูทำไมต้องหันมองหน้าลุงแบบนั้นด้วยล่ะ <laughs> นี่ไงนรนาคาจ้า ไม่คุ้นเลยใช่ไหมะ <laughs> มันก็แน่อยู่แล้ว เพราะเจ้านี่ก็มีรายชื่อในหมวดนอหนู แต่ไม่เคยมีภาพอีกนั่นแหละ นั้นลุงตีความตามชื่อเลยก็แล้วกันนะ แบบเดียวกับพวกนรสีนั่นแหละนะ ตัวเป็นคน หัวเป็นงู สีสันสุดแสนจะแฟนซี โว้แฟนตาซีซ้อนแฟนตาซีเลยวิถึงหน้าจะดุแต่ไม่ดุเหมือนหน้านะจ๊ะ แต่อย่าไปแย่มันเข้าละโดนฉกปุ๊บ ตุยปั๊บเลยล่ะเด้อ <laughs> อาศัยใต้แม่น้ำลึก แต่ก็ชอบขึ้นมาอาบแดดตอนเช้าๆ เวลาเดิน หัวก็จะส่ายไปมา เหมือนงูเห่าเมาปีแขกอะนะเจอมุกนี้ทำไมคิดดีไม่ได้เลยวะเนี่ย <laughs> เป็นไง ชอบป้า กดไลค์กดแชร์ กดติดตามลุงเดชสตอรี่เสร็จก็คอมเมนต์บอกลุงได้นะ <laughs> ลุงเอางูไปเก็บปอง <laughs> บ๊ายบาย